สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรรวยไปดีนะนะครับ ซึ่งผมจะมาจับชนในอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรบนเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ก็หลักหน่วยก็เข้ามานะครับ เข้าตลอดเลยนะครับ ช่วงหลังๆนี้นะครับเนี่ยนะครับในงวดที่แล้วก็บังเอิญหลักหน่วยชนกันในที่หนึ่ง สอง สามนะครับเนาะเนี่ยในสูตรนี้ก็สอง สามนะครับหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นสูตรบนทั้งสองสูตรเลยนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวจะมาจับมาชนกันสองสูตรเลยนะครับ ว่าหลักหน่วยจะชนกันไหมนะครับเนาะอ่านะครับ ก็ยังไงใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามอยู่แล้วกดกระดิ่งอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ชื่อสูตรว่าสูตรรวยไปดิเออนะครับ แค่ชื่อสูตรนี้ก็รวยแล้วนะครับเนาะอ่านะครับ เรามาดูกันนะครับ เรามาหาในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม ก็เสียงปะแปะปะแปะนะครับ ก็คือฝนตกนะครับเนาะช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับ แล้วก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง นะครับ แล้วก็ แปด สาม เน้นนะครับ เรามาหาในตัวยืนกันก่อนเลยนะครับ ตัวยืนนะครับก็คือเราจะนำหลักแสนมานะครับ ก็จะเป็น ห้า ตามด้วยในหลักหมื่นนะครับ ก็จะเป็น เจ็ด แล้วก็หลักพันนะครับ ก็จะเป็น แปด บวกนะครับ ด้วยเลขคงที่ เก้า ทั้งหมดเลยเด้อ ห้าบวกกับเก้านะครับเป็น สิบสี่ เจ็ดบวกกับเก้านะครับได้ สิบหก แปดบวกกับเก้านะครับได้ สิบเจ็ด เราก็จะจับ สี่ กับ หก บวกกันนะครับ ก็จะเหลือ ศูนย์เนาะก็เหลือ เจ็ด เอา เจ็ด ตัวนี้ไว้นะครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ เรามาหาในหลักสิบกันเลยนะครับ หลักสิบเราก็จะนำในหลักพันนะครับ ก็จะเป็น แปด แล้วก็หน่วยบนนะครับก็คือ หนึ่ง คูณกันด้วยเลขคงที่ สอง แล้วก็ หก แปด สอง นะครับเป็น สิบหก หนึ่งคูณหกได้ หก บวกกันนะครับ หกบวกหกได้ สอง เราก็นำเจ็ดตัวนี้นี่แหละครับเราเข้ามาบวก สองบวกกับเจ็ดได้ เก้า นะครับ เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สิบ เอาหลักหน่วยก็เป็น เก้า ศูนย์ เนาะนะครับ ก็จะได้ในหลักสิบนะครับ เก้า กับศูนย์นะครับ เก้า กับศูนย์นะครับ หลักสิบนี้จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ สอง ตัวไปแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะนำในหลัก พันนะครับ ก็คือ แปด ตามด้วยในหลักร้อยนะครับ จะเป็น หนึ่ง แล้วก็ หลักสิบล่างนะครับ ก็จะเป็น แปด ก็จะคูณนะครับ ด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับเจ็ดแล้วก็สี่ แปด เจ็ดนะครับแปด เจ็ดเป็นห้าสิบหก หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด แปด สี่ นะครับแปด สี่เป็นสามสิบสอง ก็จะจับเจ็ดนะครับกับหกบวกกันได้สิบสาม สามบวกกับสองนะครับก็จะได้ห้า อย่าลืมนำตัวนี้มาบวกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ห้าบวกกับเจ็ดนะครับก็ได้สิบสอง หลักสิบก็จะมีสอง เก้า ศูนย์ อ่าหลักสิบนะครับต่อมาในหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยลองดูจะชนกันในสูตร ที่แล้วไหมนะครับหลักหน่วยเราจะนำในหลักหน่วยบนนะครับก็จะเป็นหนึ่ง ตามมาด้วยในหลักสิบล่างนะครับก็จะเป็นแปด เราจะคูณด้วยเลขคงที่สองทั้งสองตัวเลยนะครับ หนึ่ง สองได้สอง แปด สองเป็นสิบหก จะบวกกันสองบวกกับหกได้แปดนะครับ ต่อมาก็นำตัวนี้นะครับนี่ เจ็ดตัวนี้เข้าไปบวกแปดบวกกับเจ็ดได้ห้านะครับ เราก็จะลดแต้มนะครับจากห้าก็เหลือสี่ ได้แล้วนะครับ ก็หลัก หน่วยนะครับห้ากับสี่ หลักหน่วยตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สามเราจะนำในหลักแสนนะครับจะเป็นห้า ตามมาด้วยในหลักสิบบนนะครับก็จะเป็นเจ็ด แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับจะเป็นสาม จะคูณทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขคงที่สาม สามแล้วก็สาม ห้า สามเป็นสิบห้า เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด สาม สามเป็นเก้า ห้านะครับเก้าบวกกับหนึ่งนะครับก็จะเป็นศูนย์แล้วก็เหลือห้านะครับก็อย่าลืมนำเจ็ดตัวนี้นะครับ เจ็ดตัวนี้ก็ต้องเข้าไปบวกนะครับเหมือนเดิมนะครับ ห้าบวกกับเจ็ดก็ได้สองอ่ะนะครับ หลักสิบก็จะมีเก้า สอง สอง เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์นะครับหลักหน่วยก็จะมีสองเนาะ ก็จะเป็นเก้า สอง สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง สอง สี่นะครับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เก้า ห้าแล้วก็ศูนย์ ห้า นี่นะครับก็จะเป็นนะครับในสูตรนะครับสูตรรวยไปดีนะครับ เป็นสูตรบนนะครับอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นในสูตรนะครับ สูตรอะไรดีนะครับชื่อสูตรนะครับสูตรอะไรดีครับ เออไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อไหนนะครับ สูตรเนี้ยนะครับ ให้มาก็จะมี ห้าเก้า สองเก้าเก้าเก้า ห้าศูนย์ สองศูนย์เก้าศูนย์ ห้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าสองสองสอง แล้วก็จะเป็นเก้าสองนะครับ นี่แหละครับเนาะ ดูในหลักหน่วยที่ชนกันนะครับ อ่านะครับอาจจะเหมือนในงวดที่แล้วเนาะ ซึ่งชนกันในที่สองนะครับในหลักหน่วย ก็แสดงว่านะครับสองมีโอกาสนะครับสองมีโอกาสจะมาใน หลักหน่วยนะครับ อ่ากันไว้นะครับ ก็เนี่ย อาจจะเหมือนในงวดที่แล้วก็ได้นะครับเนี่ย สูตรเนี้ยนะครับสองหนึ่งสองสามเนาะอ่าอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้ก็ มาชนกันนี้ในในที่ในที่สองนะครับ เนี่ยก็แสดงว่าชุดนี้นะครับ มีโอกาสนะครับแถมยังชนกันด้วยนะครับ ชนกันในที่สองสอง แล้วก็เก้าสอง นี่เลยครับ เฮ้อนะครับสวยเนาะเก้าสองสองเก้านี่นี่มาชนตรงนี้อีกนะครับ ก็ห้าไหมใครชอบห้านะครับก็ลองจับไปดูนะครับแต่สูตรนี้นะครับยังไงก็ติดบนมาแน่นอนนะครับสูตรนี้นะครับในหลักหน่วยนะครับอาจจะไปหลักร้อยหรือหลักสิบบนนะครับก็เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนะครับ เนี่ยชอบติดบนมานะครับก็ลองดูนะครับในงวดนี้นะครับว่าจะมาอีกไหมนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนี่ย ก็งวดล่าสุดให้เก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะเนี่ย ก็มันตรงในชุดนี้ด้วยนะครับถ้าถามผมผมชอบในตำแหน่งไหนนะครับผมก็คิดว่าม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 าในนี่แหละนะครับเนี่ย เนี่ยในชุดเนี้ยนะครับเนี่ยสองห้าด้วย ชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ เลขสวยเนาะเลขนี้นะครับ ซึ่งผมชอบนะครับ นี่นะครับชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ อ่านะครับ มันก็จะมีชนกันหลายตัวอยู่นะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็ชนเนาะเออนะครับเนี่ย ศูนย์สองสองศูนย์เนี่ยก็ลองดูนะครับชอบตัวไหนนะครับแต่ยังไงเนี่ย มันชนกันหลักหน่วยชนกันก็แสดงว่าในงวดนี้นะครับหน่วยบนนะครับก็ต้องมีสองนะครับ ลองดูครับลองดูนะครับจะมีหรือเปล่าอันนี้ สูตรจะมาจะแม่นหรือเปล่านะครับอย่างนี้ก็มารอดูกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรรวยไปดีนะครับสูตรนี้เป็นสูตรอะไรดีนะครับก็สูตรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเนี่ยขอให้เหมือนในงวดที่แล้วนะครับก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับ นั่นแหละครับเนาะลองแคปหน้าจอกันไปพิจารณาดูนะครับเนี่ยขอให้เหมือนในงวดที่แล้วนะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยชนกันในที่หนึ่ง เนี่ยหนึ่งสองสามชนกันในที่หนึ่งสองสามแต่งวดนี้ชนกันตัวเดียวนะครับชนกันตัวเดียวนะครับในสูตรนี้ ก็โอเคอยู่นะครับสูตรนี้นี่ ชอบมาไม่บนก็ล่างนะครับไม่บนก็ล่างในงวดเนี้ย มาตรงๆนะครับล่างนะครับงวดก่อนก็เข้าบนอยู่นะครับแต่ให้ไป ห้าสามเนาะอ่าในงวดนี้ก็มาห้าสามอีกนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับผมผู้ให้ไปเพียงผู้เดียวนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆกันทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันตรงใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ